สวัสดีครับ วันนี้น้าจะ แนะนำนะครับความแตกต่าง ของรถที่ฝังชิปกับไม่ฝังชิปนะฮะ หรือทำกุญแจมาแล้วทำไมสตาร์ทไม่ติดเป็นเพราะอะไรนะครับ กุญแจดอกนี้นะฮะเป็นของ Captiva นะครับเราทำขึ้นมาใหม่ฝังชิปลงไปในดอกเรียบร้อยนะฮะส่วนตัวนี้เป็นกุญแจเก่านะฮะซึ่งทำมาแล้วไม่มีชิปนะฮะตัวนี้ฮะ สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะตัวนี้มีแต่รีโมทไม่มีชิปนะฮะเสียบครับ สตาร์ทครับนี่ฮะเป็นไงครับ สตาร์ทไม่ติดนะฮะนี่ฮะดูนะฮะดูอีกทีนึงฮะเสียบปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดฮะ เงียบไปเลยนะครับ อ่าดูนะฮะดูต่อเนื่องเลย ดอกใหม่นะครับผมทำการฝังชิปนะครับเรียบร้อยพร้อมโปรแกรมรีโมทเสียบครับ สตาร์ทฮะ ไฟขึ้นปกตินะฮะสตาร์ทดูนะฮะ รถติดนะครับเรียบร้อย นี่ฮะแบบนี้เลย จะกี่ครั้งรถต้องติดนะครับเสียบ สตาร์ท รถติดนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ ใช้กุญแจรีโมทฝังชิปนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปทำดอกกุญแจมาแล้วมาสตาร์ทแล้วก็สอบถามเข้ามาว่าไอ้น้าทำไมไม่ติดก็เพราะว่าเหตุผลมันไม่มีชิปนะครับ รถที่เป็นกุญแจฝังชิปเราต้องทำชิปเพิ่มด้วยนะครับหรือไม่ก็ย้ายชิปจากดอกเก่ามาใส่ในดอกใหม่ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่วิธีการนะครับ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกแล้วแต่แล้วแต่งบของลูกค้าด้วยนะครับมีงบเยอะทำเพิ่มดีกว่านะครับเพราะบางทีงัดไม่เป็นนะครับย้ายไม่เป็นชิปแตกเสียหายเสียเงินฟรีนะครับ โอเคนะฮะฝากไว้ให้คิดครับสวัสดีครับ